สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาก็มาพบกันท่านกับท่านทุกๆวันนะคะ พยายามสุดๆนะคะ ช่วงนี้ฟ้าตกฝนลงก็ลงคลิปไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็มีภาระทำเกี่ยวบองเพิ่มเติมนะคะ สินค้าใหม่ของเรานะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ อยากได้เกี่ยวบองก็ทักทายกันเข้ามานะคะ อยากได้สินค้าก็ทักทายเข้ามา วรดาก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ FC ที่ทักมาอยากได้ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอนะคะ สินค้าของเราจะมาวันที่ 12 นี้นะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ สินค้าจะมาใหม่วันที่ 12 ทุกผืนเลยนะคะ วันนี้ของยังส่งมาไม่ถึงนะคะ สินค้าเราจะคัดเฉพาะ ที่กลุ่มแม่กี่ทอที่เคยเป็นลูกค้าของเราที่ทอให้เราสวยๆแน่นๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะมาให้ท่านวันที่ 12 วรดาจะลงคลิปให้ท่านเลยนะคะ วันนี้ให้ท่านได้เสื้อยืดไปก่อนนะคะ เสื้อยืดแบบวรดาใส่นี่ค่ะสวยๆงามๆมีตลอดนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เรายังมีสินค้าขายให้ท่านตลอดนะคะ โอเค เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆงามๆวรดาจะสตาร์ทให้ท่านเลยนะคะ เป็นเซตเป็นเซตไปเลยนะคะ จริงๆเสื้อตัวนี้ต้องขายราคาปรับขึ้นนะคะ สินค้ากำไรน้อยมาก แต่วรดาก็ยังคงอยู่ให้ท่านพ่อแม่พี่น้องราคาเดิมนะคะ ตัวละ 150 บาทนะคะ ยกให้ท่านเลยนะคะ อันนี้ยกเซตแรกนะคะ เซตแรกนะคะ ตัวละ 150มัน M L XL นะคะ แต่ถ้า 2XL จะตัวละ 200 แต่ 2XL ก็มีเป็นบางเบอร์นะคะ หากท่านอยากได้ 2XL ก็ทักทายมาอีกนะคะ เพราะสินค้าของเรามีนะคะ แต่บางครั้งก็จะไม่มีเบอร์นะคะ เบอร์ 2XL นะคะ แต่ XL มีค่ะ M L XL ราคาเดียวกันตัวละ 150 เท่านั้น จากราคาตัวละ 199 เราปรับให้ท่านตัวละ 150 เหมือนเดิม ราคาเดิมคงที่นะคะ เราให้ท่านราคาพิเศษของเราอยู่แล้วนะคะ โอเค สตาร์ทให้ท่านนำเบอร์1นะคะ เรียกว่าเซตที่1นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ M นะคะ ที่วรดาถืออยู่ใน M นะคะ เดี๋ยวจะยกให้ท่านเป็นทางนี้ก็แล้วกัน M นะคะ ตัวนี้ M M หน้า M หลังนี่นะคะ อันนี้คือเบอร์ M นะคะ หากท่านอยากได้ ML ก็ทักมานะคะ อันนี้เบอร์ L นะคะ แต่อันนี้เป็นสีครามเข้มนะคะ สีครามเข้มเราจะเรียกว่ามันจะมีหลายสีนะคะ มีหลายสี อันนี้ L นะคะ อันนี้ XL นะคะ หากท่านใดสนใจทักมา XL นะคะ เพิ่งมาวันนี้เองนะคะ เพิ่งมาวันนี้เลยให้พิเศษนะคะ ตัวละ 150 บาทนะคะ เราให้สุดๆนะคะ อันนี้เซตที่1นะคะ เซตที่2ก็มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลายเบี่ยงขาวนะคะ M L XL เหมือนกันนะคะ ให้ตัวละ 150 บาทนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษตัวละ 150 เหมือนเดิมนะคะ เราจัดโปรให้ท่านตลอดอยู่แล้วนะคะ ตัวละ 150 บาทมี M L XL นะคะ เรายกให้ท่านราคาพิเศษเลยนะคะ สุดๆในราคาของเรานะคะ ตัวละ 150 บาท กติกาเหมือนเดิมโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ สินค้าของเราค่าส่งรอบละ 50 บาทนะคะ โอเค นี่ค่ะ M L XL มีครบนะคะ ท่านอยากได้เบอร์ไหนทักทายกันเข้ามานะคะ อันนี้เซตที่2นะคะ โอเค มาเป็นเซตที่3นะคะ เซตที่3นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่า ลาย ป้องอ้อยนะคะ number 3แล้วก็ให้ท่านพิเศษนะคะ ตัวละ150นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามา ท่านใดอยากได้สินค้าผ้าคามแท้มัดย้อมคามแท้ก็สกลนครคือร้านวรดาผ้าคามนะคะ เสื้อเป็นผ้าแคตตอนอย่างดีเลยนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านตัวละ150 บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดสนใจอันนี้เบอร์ M นะคะ M นะคะ L นะคะ ตัวนี้คือ L นะคะ อันนี้ XL นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เรียกเป็นเซตที่3นะคะ เซตที่3ตัวละ150 บาทเท่านั้นเองนะคะ โอเค แล้วมาเป็นเซตที่4ที่คือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง เซตที่4นะคะ เราก็ให้ท่านตัวละ150 บาทเหมือนกันนะคะ ท่านจะเอาเบอร์ M L XL ทักมาได้นะคะ ทักมาได้นะคะ M L XL นะคะ ทักทายกันได้นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ M นะคะ ตัวด้านหน้านี้นะคะ M นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ XL นะคะ XL นะคะ L ก็มีค่ะวรดาไม่ได้ยกขึ้นทุกเบอร์นะคะ L ก็มีนะคะ ท่านอยากได้ตัวไหนทักทายมา M L XL มีครบนะคะ ตัวละ150 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษเลย มาเป็นเซตที่5นะคะ เซตที่5คือตัวนี้นะคะ เซตที่5สีเขียวนะคะนี่เขียวเหมือนวรดาใส่ ขนาดใส่เป็นปีแล้วนะคะ ยังสีแบบนี้ซักเครื่องตลอดเลยนะคะ number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบทักมานะคะ วันนี้มีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอน แบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะ150 บาทพิเศษเลยนะคะ number 5มี M L XL นะคะ อันนี้ M นะคะ ตัวนี้อะไร อันนี้ L นะคะ L นะคะ XL ก็มีนะคะ ท่านต้องการ XL มีเราจะยกให้ท่านเพราะมีครบเบอร์นะคะ แต่บางครั้งเราก็ไม่ยกครบเบอร์นะคะ สินค้าของเรามีแน่นอนค่ะ ชัดเจน แล้วเราจะมาสีแดงนะคะ ยกให้ท่านนะคะ สีแดงเป็นแบบนี้นะคะ number 6นะคะ number 6สีแดง M L XL เหมือนกันนะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ มีครบเบอร์นะคะ เซตที่ 6 M L XL นะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษเหมือนเดิม ตัวละ150 บาทนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ ตัวละ150 บาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ เซตที่ 6 M L XL นะคะ หากท่านใดอยากได้ 2 XL ทักทายมาพูดคุย add ไลน์จากเบอร์โทรที่เราลอยไว้ด้านบนนะคะ 0985142596 คือเบอร์โทรติดต่อได้นะคะ โอเค แล้วเรามาเซตที่7นะคะ เซตที่7นี่เป็นสีบานเย็นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสีบานเย็นนะคะ สวยสดใสนะคะ สีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นของเราสวยงามแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สีบานเย็นนะคะ ตัว150เหมือนกัน7-Eleven นะคะ number 7นะคะ number 7-Eleven นะคะโอเค number 7อันนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ M L XL นะคะ อันนี้ L นะคะ L นะคะ อันนี้ XL นะคะนี่ค่ะสวยแต่ละลายจะลายไม่เหมือนกันอันนี้ XL นะคะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะเราให้ท่านตัวละ150 บาทนะคะสุดๆไปเลยเดี๋ยวเรามีเสื้อโปโลให้ท่านด้วยนะคะเลือกเลยค่ะ เสื้อโปโลแบบนี้นะคะราคาตัวละ399เราให้ท่านราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะตัวละ250 L XL 2 XL นะคะให้ท่านตัวละ250 number 8นะคะเสื้อโปโลหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆไปเลยนะคะตัวละ250 บาทนะคะโปโลมัดย้อมครามแท้สกลนครนะคะโอเคนะคะเดี๋ยววรดามีกางเกงมาใหม่นะคะเดี๋ยวจะยกให้ท่าน เกงมาใหม่เกงผ้าฝ้ายตัวนี้นะคะเกงผ้าฝ้ายเพิ่งมาวันนี้นะคะให้ท่านตัวละ200 บาทนะคะอันนี้ราคาเต็ม299เราให้ท่านตัวละ200 บาทเซตที่9นะคะมีหลายตัวท่านอยากได้ตัวไหนทักทายมาได้นะคะให้ท่านตัวละ200 บาทนะคะอันนี้เซตที่9นะคะนี่ค่ะมีหลายลายวรดาจะยกให้ท่านดูเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลายดาวแต่ไม่มีขอบ ไม่มีสไลด์ล่างนะคะตัวนี้จะมีสไลด์ล่างเห็นไหมคะแล้วก็ให้ท่านตัวละ200เหมือนกันอันนี้เป็น สีครามนะคะสีครามนะคะสีครามนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านสไลด์ครามนะคะ สไลด์ครามตัวนี้นะคะอันนี้มัดขอบเหมือนกันจิ้มขอบเหมือนกันแล้วก็ให้ท่านตัวละ200 number 10นะคะหากท่านใดสนใจทักมานะคะอันนี้คือ number 10แล้วก็ให้ท่านตัวละ200จริงๆตัวนี้ต้องขาย399 299นะคะแต่เราลดหลั่นให้ท่านเพียง200 บาทนะคะ number 10นะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวนี้นะคะอันนี้เป็น5ส่วนเนาะ5ส่วนตัวนี้นะคะ5ส่วนอันนี้ค่ะเราก็ให้ท่านพิเศษเหมือนเดิมตัวละ200นะคะพิเศษนะคะ number 11หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนนะคะอันนี้เป็นกางเกงนะคะเป็นกางเกงนะคะ มีอันนี้ free size เท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วเรามีเสื้อนะคะเสื้อแบบนี้นะคะใส่คู่กันกับกางเกงนะคะนี่ค่ะสวยค่ะ อันนี้จริงๆเสื้อรุ่นนี้ขายตัวละ199 229แต่เราจัดโปรอยู่แล้วนะคะ150 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยค่ะ number 12เราจะไปจัดใส่กันกับกางเกงหรือเสื้อก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทัก150 บาทเท่านั้นพิเศษสุดๆไปเลยนะคะอันนี้นะคะ หรือท่านอยากได้เป็นลาย S นี้นะคะลาย S นี้ก็ได้150 บาทเหมือนกัน 150 บาทเหมือนกันแต่รุ่นนี้จะมีแค่2เบอร์นะคะเบอร์42กับเบอร์38นะคะเพราะว่าของยังไม่มานะคะ ตัวละ150เราให้พิเศษท่านเลยนะคะ number 13พ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักเลยนะคะ number 13มีอยู่2ตัว38กับ42นี้นะคะอันนี้ ดูด้านหน้าด้านหลังนะคะให้ท่านตัวละ150นะคะสินค้าของเราลดทุกแมทลดทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ถ้าท่านอยากได้แบบคอจีนนี่ก็ยังอยู่นะคะนี่ค่ะคอจีนนะคะคอจีนนี่ number 14เราก็ให้ท่านตัวละ150เหมือนกันนะคะ อันนี้38 40 42 44นะคะให้ท่านตัวละ150เหมือนกันนะคะวรดาจะจัดพิเศษให้ท่านอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็จะมีตัวนี้อีกนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นแขน3ส่วนนะคะคอวีนะคะสวยสีขาวสะอาดวรดาใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะอันนี้ก็จัดโปรให้ท่าน number 15นะคะ number 15ตัวละ150เช่นกันนะคะตัวละ150เราแบ่งปันท่านถูกๆพิเศษไปเลยสินค้าทุกอย่างเรามีกินพร้อมขายแน่นอนนะคะที่วรดาลงกระเป๋าไปหรือสินค้าไปมีแท้แน่นอนถ้าอันไหนที่ยังไม่ได้ลงก็หมายความว่าของยังไม่มานะคะโอเคและวันนี้วรดาจะมีมาแบ่งปันท่านก็คือเป็นคามนะคะ เป็นคามตัวนี้นะคะเป็นคามแต่งนะคะ นี่ค่ะอันนี้แต่งขอบแต่งตัวนี้นะคะตัวนี้ราคาเต็ม390แต่วรดามาจัดโปรให้ท่านในคลิปของวรดาตลอดนะคะ250นะคะท่านใดสนใจทักมานะคะอันนี้ คามตัวนี้นะคะคามตัวนี้มีแท้แน่นอน number 16นะคะเราก็ให้ท่านเลยนะคะ250นะคะ number 16นะคะให้ท่าน250นะคะ38 40 42 44มีครบเบอร์นะคะตัวนี้ตัวละ250ลดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องลดพิเศษเลยนะคะหรือท่านอยากได้เสื้อยืดที่ปักลายสกลนครก็มีนะคะ นี่นะคะเรามีให้ท่าน ปักสกลนครจะมีสีครามเข้มกับสีสไลด์ขาวนะคะเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะตอนนี้ตัวละ160 บาทจริงๆตัวนี้ขาย250เราจัดโปรให้ท่านนะคะ160 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาได้นะคะอันนี้ปักสกลนครเราไม่ยก number นะคะโอเคพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านอยากได้สินค้าหากท่านอยากได้ผ้าคามหรืออยากได้อะไรท่านข้องใจไม่เข้าใจก็โทรจากเบอร์โทร 0985142596 นะคะ ทักมานะคะ ทักมา ทักมาทักมาทักมาจากเบอร์โทรที่ลอยไว้แล้วก็ add ไลน์ถ้ามีไลน์แล้วก็คุยเลยถ้าไม่มีไลน์ก็โทรพูดคุยได้นะคะวรดายินดีจะบริการให้ท่านทุกๆท่านไม่ว่าเสื้อผ้าไม่ว่าผ้าคามอ๋อลืมค่ะมีหมวกค่ะ หมวกนี้ก็เพิ่งได้มาวันนี้นะคะ หมวกนี้ใส่ดีดีนะคะ หมวกตัวนี้เป็นมัดย้อมครามนะคะนี่ค่ะ สวยนะคะนี่ค่ะ ใส่ดีนะคะ ใส่ดีมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ใส่ดีนี่ค่ะ ใส่มีสายยืดด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีสายยืดนะคะ สายยืดตึงใส่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ใส่สวยใส่สบายนี่ค่ะ ตัวนี้ราคาใบละ129นะคะ แต่วรดาจัดไลฟ์ของเราอยู่นะคะ ใบละ90 บาทนะคะ ไม่มีระบายนะคะ ใส่ง่ายๆ ใส่พอดีแบบวรดาใส่เนี่ยนะคะ มีหลายใบหลายสีหลายๆใบละ90 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แล้วก็มีใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ตัวนี้จะเป็นมีระบายนะคะ ใบใหญ่มีระบายตัวนี้ขายจริงๆ139แต่วรดาขายหน้าไลฟ์ให้ท่านเลยนะคะ ใบละ90 บาท ขายหน้าไลฟ์ให้ท่านนะคะ ตัวนี้ พิเศษนะคะ ใบละ100 บาทเท่านั้นพิเศษ100 บาท อันนี้จะใบใหญ่กว่าและมีระบายนะคะ ขายลดให้ท่าน100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ คลิปนี้เรามีสินค้าพร้อมส่งให้ท่านนะคะ หากท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะกับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาค่ะ ขอบคุณค่ะ